สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่จิก็ อยู่ท่ามกลางรองเท้าบูทส์นะคะสำหรับหน้าหนาวนะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวกันนะคะว่า เอ่อเราจะเลือกซื้อรองเท้าบูทสำหรับหน้าหนาว และก็ใช้ในประเทศที่มีฤดูหนาวเนี่ย หนาวมากๆ เช่นแคนาดาหรือว่าประเทศในแถบ อเมริกาเหนือนะคะ แล้วก็ยุโรปนะคะ หลายๆประเทศ เวลาหนาวเนี่ยหนาวมากจริงๆเลยค่ะ วันนี้นะคะพี่จิก็จะมาเอ่อบอก แปด เคล็ดลับนะคะ หรือว่า แปด ข้อที่เราจะต้องคำนึงถึงนะคะ เวลาที่เราจะเลือกซื้อรองเท้าบูทสำหรับหน้าหนาวค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เราจะต้องดูก่อนนะคะว่าลักษณะการใช้งานของรองเท้าบูทเหล่านี้ค่ะ ว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะคะ เราจะใช้เดินเล่นนะคะเอ่อเฉพาะหรือว่าเดินไปหรือใส่ไปทำงานนะคะ เช่นรองเท้าพวกนี้นะคะ รองเท้าเหล่านี้นะคะ ซึ่งเป็น บุด้วยทำจากวัสดุด้วยรองเท้าหนังแบบนี้นะคะ เราต้องคำนึงก่อน หรือว่าเราจะใส่สำหรับ ไปเดินป่าฤดูหนาว hiking สกีนะคะ หรือว่าใส่ snowshoe อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องเอ่อเลือกที่มัน กันความหนาวได้มากกว่า แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันนะคะ นั่นอันข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือลักษณะการใช้งานนะคะ ข้อที่สองนะคะ ความหนาของฉนวนนะคะ ที่เขาใช้นะคะ ซึ่งอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็มีเอ่อเห็นไหมคะว่าเป็น ปุกปุยแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในเนี่ยนะคะ ก็บุด้วยฉนวนกันความเย็น กันความหนาวเย็นด้วยนะคะ ซึ่ง ฉนวนกันความเย็นเนี่ยนะคะ เวลาเราซื้อรองเท้าเราต้องอ่านด้วยนะคะ ว่าคุณสมบัติของรองเท้าเนี่ย มีฉนวนกันความเย็นเนี่ยประมาณกี่กรัมนะคะ โดยทั่วๆไปถ้าหากว่าขนาดปานกลางเนี่ยก็จะประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อยกรัมนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าไปเราต้องการไปใช้ที่หนาวมากๆนะคะ แล้วก็อยู่นานๆนะคะ ไปเล่นกีฬากลางแจ้ง นานๆเนี่ยเราก็ต้อง ใช้ฉนวนกันความหนาวเนี่ยหนาหนามากๆเลยนะคะ อาจจะถึง หนึ่งพันสองร้อย กรัม เราต้องอ่านนะคะ อย่างเช่น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จำไม่ได้แล้วนะคะว่ากี่กรัมนะคะ เวลาซื้อต้องต้องอ่านในรายละเอียดนะคะ แต่ในตรงตรงตรงเนี้ยจะไม่ได้บอกนะคะ สำหรับตัวพี่จิจะไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรดีไม่ดีนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรมานะคะ แล้วก็ไม่อยากจะให้มีความลำเอียงในเรื่องของยี่ห้อด้วยนะคะ แต่อยากให้ เวลาเราซื้อเนี่ยเราอ่านคุณสมบัติของรองเท้าก่อนว่า จะทนต่อความหนาวได้อุณหภูมิที่เท่าไหร่นะคะ ข้อที่สามนะคะ จะต้องคำนึงถึงความสูงของรองเท้าบูทด้วยนะคะ อย่างเช่น รองเท้าบูทประเภทนี้เราเรียกว่า mid calf นะคะ ก็คือ mid calf ก็คือครึ่งครึ่งน่องนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นความสูงแบบนี้เขาเรียกว่า below knee นะคะ ก็คือ ใต้เข่ามานิดหนึ่งก็จะเป็นบูทสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา จะเลือกว่าเราจะใช้ความสูงขนาดไหนนะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่า กิจกรรมที่เราจะไปใช้ นะคะ ในในการเอารองเท้าไปใช้เนี่ยคือทำอะไร ถ้าหากว่าใส่ในเมืองนะคะ แล้ว เเราขับรถนะคะ เราไม่ได้ไปโดนความหนาวอะไรมาก ก็เราก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้บูทสูงๆแบบนี้นะคะ หรือ ก็แล้วแต่นะคะ บางคนต้องการเพื่อความสวยงามแฟชั่นอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหรืออีกอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราต้องการจะไปเล่นกีฬากลางแจ้งนะคะ ก็ประเภทบูทที่สำหรับ เล่นกีฬากลางแจ้ง ไม่ว่าจะสกีหรือ hiking หรือสโนว์บอร์ดอะไรก็ตามนะคะ บูทที่มีความหนาแล้วก็ทนความเย็นได้มากนะคะ แต่อันนี้อย่างเช่นของพี่จิแล้วก็ของคนในครอบครัวเนี่ยก็จะใช้แบบ mid calf นะคะ คือครึ่งน่อง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ไปเล่นกีฬาที่ว่าเออหิมะหนาหิมะหนานะมาหนามากเกินนะนะคะ ก็และอีกอย่างหนึ่ง ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อุปกรณ์เสริมหรือเปล่านะคะ อุปกรณ์เสริมเนี่ยมันก็เขาเขาจะเรียกว่าเอ่อ snow boot gaiter นะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเอ่อ ฉนวน หุ้มระหว่างข้อเอ่อเข่าจนถึงข้อเท้าเรานะคะ ซึ่งจะสวมทับไปพอดีพี่จิไม่มีนะคะ เลยไม่ได้เอามาโชว์ คือจะสวม สวม รัดข้อเข่าจนตั้งแต่เข่าจนถึงลงมาจนถึงบูทคลุมบูทเลย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้บูทสูงๆนะคะ ซึ่งแบบนี้ก็ก็ก็พอจะใช้ได้แล้วนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เคล็ดลับข้อที่สี่ก็คือเรื่องของสไตล์ของบูทนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ บางคนอย่างเช่นถ้าบอกว่าแบบนี้เนี่ยเออมันดูแบบอืมมันดูถึกๆไปหน่อยนะ ภาษาไทยถึกๆนะคะ อาจจะแบบอยากจะได้แบบสไตล์แบบเออ แบบนี้นะคะแบบ แบบเป็นหนังเรียบๆอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ อันนี้ก็พอดีมีแต่ รองเท้าผู้หญิงนะคะรองเท้าผู้ชายจะมีคู่เดียวแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบหุ้มข้อนะคะแบบเตี้ยอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าแบบสบายๆเช่นกันนะคะทนความหนาวได้ระดับหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นถ้าจะไปเล่นกีฬา ในที่หนาวมากๆเนี่ยอาจจะอาจจะไม่เพียงพอนะคะ อันนั้นก็คือเป็นขึ้นอยู่กับสไตล์ของรองเท้าบูทนะคะ ต่อไปนะคะ เคล็ดลับข้อที่ห้าก็คือ traction นะคะหรือว่าการยึดเกาะพื้นนะคะเราต้องดูค่ะว่าพื้นรองเท้าเนี่ยนะคะมีการยึดเกาะแค่ไหนอย่างเช่นอันนี้นะคะเราจะเห็นไหมคะว่าพื้นเนี่ย รองเท้าเนี่ยมันจะขรุขระมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกาะ พื้นยึดพื้นได้ดีในกรณีที่ หิมะตกแล้ว มันเกาะตัวกันนะคะแล้วก็ลื่นนะคะเป็น icy slippery icy แบบนี้ค่ะเราก็สามารถ ใส่รองเท้าที่เราต้องคำนึงถึงว่าเราต้องเลือกพื้นที่มันเกาะดีๆนะคะเกาะเกาะพื้นดีๆนะคะ อ่าลองดูหลายๆคู่นะคะอย่างอันนี้เนี่ยก็ เอ่อ เกาะพื้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราอะค่ะว่าเราเอ่อจะใช้รองเท้าเนี่ยไปในวัตถุประสงค์แล้วก็ไปที่ไหนนะคะไป สถานที่ที่เราไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็รองเท้าบางชนิดก็จะมีเทคโนโลยีนะคะใหม่ๆอย่างอย่างพวกนี้นะคะก็จะเป็นรองเท้าที่เขาใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะคะในการ ใช้วัตถุดิบนะคะ จะก็จะยึดยึดเกาะพื้น ถนนนะคะหรือว่า พื้นที่เป็นไอซี่ได้ดีนะคะเวลาซื้อเราก็ต้องพิจารณาด้วยสำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่หกนะคะก็ต้องดูว่ารองเท้าบูทเหล่านี้นะคะ กันน้ำหรือเปล่านะคะอย่างเช่นเดี๋ยวดูคู่นี้นะคะ คู่นี้เนี่ย มันเป็นพื้นด้วย ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าคล้ายๆรองเท้าหนังกลับอะค่ะนะคะซึ่งมันจะทนน้ำได้น้อยมากเลยค่ะนะคะ waterproof ได้น้อยนะคะแล้วก็สกปรกได้ง่ายนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะดูสวยนะคะเวลาใส่นะคะ แล้วก็อย่างเนี้ยกันหนาวได้ดีนะคะเห็นไหมคะว่า วัสดุกันความหนาวเนี่ยนะคะหนาทีเดียวเลยนะคะขนปุกปุยนะคะ อ่า งั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่ารองเท้ากันน้ำได้ไหมนะคะ อย่างคู่นี้ คู่นี้ถึงแม้ว่าจะเป็นผ้าแต่ว่าเป็นผ้าใบนะคะ แล้วก็แล้วก็เวลาซื้อเนี่ยคุณสมบัติตอนที่เขาเขียนเขาบอกว่ากันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านย่าง ด้านล่างนี้เป็นยางนะคะ ด้านบนนี้เป็น เอ่อ เป็นคล้ายๆผ้า ผ้า ผ้าร่มบ้านเราภาษาไทยก็คือ เอ่อ ผ้าร่มกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้พี่จิก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยเป็นยางนะคะ ขอโทษนะคะ อาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นคู่ที่ใช้งานจริงนะคะ แต่ด้านบนเป็นหนังนะคะ ซึ่งก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปแบบ เดินลุย ป่าน้ำแช่น้ำนานๆแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ไปแบบนั้นก็ ก็ใช้ได้นะคะ ได้ใช้ได้ดีระดับหนึ่งนะคะ ข้างล่างก็เป็นยางนะคะ ซึ่งเวลาเดินเนี่ยไป ไปเจอหิมะที่แฉะแฉะหิมะละลายแฉะแฉะ เอ่อ มีสิ่งสกปรกมันก็จะเลอะอยู่บริเวณนี้นะคะ ข้างบนนี้เลอะนิดหน่อยก็ต้อง เอ่อ ใช้ เอ่อ น้ำยาพวกนี้ฉีดทำความสะอาด ซึ่งเขาก็จะมีขายนะคะ อ่า อันนั้นก็คือข้อที่หกไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดก็คือเรื่องของความพอดีหรือว่าฟิตแล้วก็ฟิตเนส ก็คือหมายถึงว่าความพอดีความกระชับนะคะ แล้วก็ไซส์นะคะ สำคัญมากๆเลย เพราะว่า เอ่อ รองเท้าที่คับเกินไป ใส่ไม่สบายนะคะ แล้วก็ เอ่อ อึดอัดนิ้วขยับไม่ได้ ทำกิจกรรมได้ไม่สะดวกนะคะ งั้นเวลาซื้อเราต้องดูนะคะว่า ไซส์เนี่ย เราก็จำนะคะว่า เอ่อ ไซส์มันส่วนมากก็จะเป็นไซส์อย่างเช่น ยู เอส นะคะ European ไซส์ตามประเทศอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าใช้ที่ไซส์ที่มันเป็น ซี เอ็ม ไซส์นะคะ เช่นไซส์ แล้วแต่นะคะ เช่น ของพี่จิตเนี่ยไซส์ ยู เอส เนี่ย สิบ นะคะ เราก็จำไว้เลยว่า สิบ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าจะไซส์ สิบ เราก็ต้องลองค่ะ เพราะว่าบางครั้งไซส์ สิบ ของยี่ห้อนี้ กับไซส์ สิบ ของยี่ห้อนี้ อาจจะไม่พอดีกันไม่เท่ากัน เพราะมันขึ้นอยู่กับสไตล์นะคะ สิ่งสำคัญก็คืออีกอันนึงเวลาเราไปเลือกซื้อรองเท้านะคะ เราจำเป็นเช่นโดยเฉพาะรองเท้าหน้าหนาวเนี่ยค่ะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ารองเท้าบูทหน้าหนาวเราต้องใส่คู่กับถุงเท้า แล้วถุงเท้าที่เราจะใส่เนี่ยหน้าหนาวเนี่ยปกติเราจะใช้แบบไหนนะคะ ใส่แล้วก็ลองด้วยเลย เพื่อจะได้ รู้ว่ามันพอดีหรือว่ามันคับ โดยทั่วไปรองเท้าบูทในหน้าหนาวเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อที่มัน เอ่อ ใหญ่กว่าไซส์ปกติ ใหญ่กว่าไซส์รองเท้าที่เราใส่ใน ในทั่วๆไปเล็กนะคะ เพราะเราต้องเผื่อด้วยอะค่ะ เพราะว่าถุงเท้าในหน้าหนาวเนี่ยค่ะ ดูสิคะ ถ้าเราเลือกใส่รองเท้าที่ถุงเท้าที่มันแบบหนาแบบนี้ค่ะนะคะ มันหนามากเลยนะคะ เอ่อ เราก็ต้อง เผื่อไซส์อาจจะครึ่งไซส์ ซึ่งบางยี่ห้อก็ไม่มีครึ่งไซส์ มีเป็นแบบไซส์เต็ม เพราะฉะนั้นก็ต้องต้องเลือกนะคะ อ่ะสำหรับเทคนิคเคล็ดลับการเลือกรอ อ่า ถุงเท้า ถุงมือแล้วก็หมวกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องทำเป็นคลิปหน้านะคะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไปนะคะ อีกอันนึงนะคะ เรื่องของเอ่อความกระชับพอดีแล้วก็ขนาดของรองเท้าเนี่ยนะคะ เราต้องพิจารณาด้วยค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะ น่อง น่องเนี่ยใหญ่ อย่างพี่จิเนี่ยค่อนข้างน่องใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเนี่ยเราก็ต้อง ต้อง ต้องลองเลยนะคะ ว่ามันจะพอดีไหมนะคะ แค่ไซส์เนี่ยบางครั้งก็ไม่พอนะคะ บางครั้งบางคนที่น่องใหญ่ นะคะ ก็อาจจะต้องเพิ่มไซส์เข้าไป พอเพิ่มไซส์น่องใส่ได้ แต่ตัวรองเท้าอาจจะหลวม ถ้าเจอปัญหานี้เราก็ต้องแก้ปัญหาโดยการใส่ถุงเท้าหนาๆนะคะ แบบนั้นนะ ก็ต้องแก้ปัญหาไปนะคะ แล้วก็ความสะดวกสบายนะคะ ตัวเองเนี่ยจะชอบที่มันเป็นซิปนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่บูทเนี่ยค่ะ มันใส่ต้องใช้เวลาเยอะเลยนะคะ อย่างอันนี้เป็นของเป็นของคนในครอบครัวนะคะ ของลูกสาวเนี่ยเขาก็จะใช้แบบผูกเชือก นะคะ แล้วก็แบบ คลายเชือกก่อนแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แต่ตัวเองเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ หรือบางอันก็ไม่มีซิปไม่มีเชือกเลย ใช้แบบใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องดูว่าเรา เอ่อ ลักษณะเท้าของเราเนี่ย มันสะดวกไหมใส่ได้ไหมนะคะ การซื้อรองเท้าบูทเนี่ยจำเป็นเลยค่ะ ต้องลองนะคะ อ่า หรือคู่นี้นะคะ อืม เนี่ย เป็นซิปนะคะ แล้วก็มีซิปสองข้างเลย ซึ่งแบบชอบมากอะค่ะ สะดวกมากเลย เวลาใส่ก็แบบซิปสองข้างนะคะ บางทีก็ซิปลงมาไม่สุด แต่ว่าแบบเออพอซิปสองข้างเสร็จแล้วก็สวมไปเลย เสร็จแล้วก็ซิปขึ้น อันนี้สบายมากเลยค่ะ สะดวกนี่คู่นี้แบบรักมากเลยนะคะ ชอบจริงๆเลย หรือบางคู่นะคะ ก็จะเป็น ซิปด้านหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ แต่ปัญหาก็คือเอ่ออย่างคู่นี้เนี่ยซิปมันจะไม่ค่อยทนนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อเราก็ต้องซื้อที่ต้องดูว่าเอ่อซิปมันเนี่ยคุณภาพดีไหมนะคะ ก็มีหลายเรื่องที่ต้องพิจารณานะคะ อย่างตอนนี้เรายังอยู่กันประเด็นที่เรื่องของไซส์นะคะ ของรองเท้านะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ยังอยู่ในประเด็นนี้ก็คือเรื่องของทรง ทรงของหัว หัวรองเท้า หัวบูท รองเท้าบูท สังเกตคู่นี้นะคะ หัวจะ ป้านๆนิดนึงนะคะ หัวป้านๆ อ่า คู่นี้ คู่นี้หัว หัวแหลมๆนะคะ บางครั้งเขาเรียกว่า almond shape นะคะ almond shape อย่างเงี้ยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่นิ้วเท้าแบบ นิ้วเท้าแบบ เรียวอะค่ะ เรียวแล้วก็เล็กๆมาข้างหน้าแบบนี้ ถ้าคนแบบนิ้วเท้าค่อนข้างแบบเท่าๆกันเสมอๆกัน แล้วก็นิ้วเท้าค่อนข้างใหญ่เนี่ยนะคะ ใส่แบบนี้มันจะบีบข้างหน้าค่ะ ก็จะไม่สบาย แล้วอย่าลืมว่าเราก็ต้องใส่ถุงเท้าอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะยิ่งแบบเต็มไปเลย ก็จะเกิดการเสียดสีตรงนิ้วก้อย หรือก็หรือว่านิ้วโป้งนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้สำคัญต้องพิจารณาค่ะ ซื้อมาแล้วเสียเงินแล้วแพงด้วย ใส่ไม่สบาย แล้วเราใส่ไปแล้วคืนก็ไม่ได้ด้วยนะคะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เนี่ยหัวก็เอ่อไม่ป้านมาก แต่ว่าตรงนี้กว้างค่ะ เวลาซื้อรองเท้าก็จะมีให้เลือกด้วยนะคะว่าเป็น wide wide แปลว่าแบบกว้างแบบ แบบความกว้างอะค่ะ หรือว่า regular หรือว่า wide นะคะ ถ้าใครที่รู้ว่านิ้วเท้าเราเนี่ยเอ่อ นิ้วเท้าโตนะคะ ก็ให้เลือกที่ wide นะคะ ต้องเลือกเวลาเอ่อถ้าสมมติเลือกออนไลน์เนี่ยมันจะมีให้เลือกค่ะว่าเป็นเอ่อ regular หรือว่า wide ก็ให้เลือกที่ wide นะคะ อ่านอกจากนั้นนะคะยังมีประเด็นในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่า ข้างในเอ่อ insole อะค่ะ insole เห็นไหมคะว่ารองเท้าบางชนิดนะคะ เราสามารถที่จะ เปลี่ยน เปลี่ยนพื้นรองเท้าได้นะคะ เพราะว่าสำหรับบางคนมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ เท้า เท้าโค้งๆอะค่ะ เขาเรียกว่า plantar fasciitis หรือว่าคนที่ปวดเท้านะคะ เอ่อ เท้าไม่เต็ม เท้าเนี่ยแบบมีมีพื้นที่แบบโค้งๆตรงนี้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใส่ใส่เขาเรียกว่าใส่ insole ที่ที่หมอตัดเขาเรียกว่า custom made insole นะคะ ก็จำเป็นจะต้องเอ่อเลือกซื้อรองเท้าที่สามารถที่จะเปลี่ยน insole ได้นะคะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยนะคะต้องใส่ insole ที่มีความ สูงสูงขึ้นมาเพื่อให้ อุ้งเท้ากระชับอุ้งเท้านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ แต่รองเท้าบางคู่ก็เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ไม่สามารถจะถอดได้ อย่างเช่นรองเท้าพวกนี้นะคะ รองเท้าพวกนี้เนี่ยไม่มีค่ะ เปลี่ยน insole ไม่ได้ ถอดไม่ได้นะคะ แต่อย่างคู่นี้เนี่ยถอดได้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นพี่จิก็ใช้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นแบบ custom made insole ใส่แล้วกระชับอุ้งเท้าสบายนะคะ อันนี้ก็ ก็สั่งตัดมาจากเอ่อ เอ่อหมอนะคะ ซึ่งเอ่อ ก็ใส่ ทุกวันเดินทุกวันก็สบายนะคะ เอ่อข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของราคานะคะ ก็จะบอกเคล็ดลับอีกอีกอีกประเด็นหนึ่งนะคะสำคัญเลยนะคะสำหรับพวกเรา เรื่องราคาของรองเท้านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจความชอบของเรา และเคล็ดลับก็คือว่า ในแคนาดานี้นะคะ ระยะเวลาที่ดี ของการซื้อรองเท้าได้ถูกเนี่ย นอกจากช่วง Boxing Day แล้วนะคะ หรือว่า Black Friday แล้วเนี่ย ยังมีอีกช่วงหนึ่งก็คือมกรากับกุมภาค่ะ จะเป็นช่วงที่เขาจะเซลล์รองเท้า เพราะอะไรล่ะคะ เพราะว่าเขาต้องการจะโละสินค้า ก่อนที่จะเอาสินค้าของฤดูสปริงเนี่ยมาลง นะคะ ก็คือเขาจะพยายามเซลล์สินค้าหน้าหนาวออกไปก่อน หรือ เอ่ออีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงกันยาพฤศจิกานะคะ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งที่เขาก็จะมีสินค้ามาเซลล์ขายนะคะ ค่ะ ก็จะสรุปนะคะว่า รองเท้านะคะ ถ้าหากว่าเป็น เอ่อรองเท้า ใส่สบายๆหน้าหนาวนะคะ ใส่ทุกๆวันไม่ได้ต้องออกไปเล่นกีฬาอะไรกลางแจ้งนะคะ คู่แบบนี้ก็ได้เลยนะคะ แบบนี้ก็ได้เลยค่ะ แบบนี้ก็ ก็ถึงแม้ว่ามันจะวัสดุกันความหนาวเนี่ยไม่มากนะคะ แต่ว่าก็สำหรับคนที่เอ่อ ทำงานนะคะ เนี่ยเนี่ยส้น พื้นรองเท้าแน่นมาก พื้นดีมากเลยค่ะนะคะ มันเกาะพื้นได้ดี กันลื่นได้ดีนะคะ แล้วก็รูปทรงก็ค่อนข้างทันสมัยนะคะสำหรับสาวๆนะคะ อันนี้ก็ใส่ถุงเท้าให้หนานิดนึงก็ได้แล้วนะคะ อ่าแล้วก็แบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับเอ่อก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะคะ เก่าแล้ว แต่ว่าก็ทนดีนะคะ ข้างนอกเป็นหนังเทียมนะคะ ข้างในบุ วัสดุความกันกันหนาวได้ระดับหนึ่งนะคะ คู่นี้ใช้มา สามสี่ ปีแล้วนะคะ ยังทนอยู่เลยค่ะ ใส่สะดวกสบายมากเลยค่ะ ซิปด้านข้างด้วยนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ ระดับหนึ่งเลยค่ะ อยู่ในแคนาดาเนี่ย อันนี้แบบใส่ไปเดินจ่ายตลาดอะไรก็ได้นะคะ มีหิมะตกก็เดินได้นะคะ คู่นี้ อาจจะเหมาะสำหรับ นะคะ สาวๆนะคะ วัยรุ่นนะคะ อันนี้ก็ใส่เดินในเมืองนะคะ สบายๆ กันหนาวได้ดีเลยค่ะนะคะ แต่อาจจะไม่กันน้ำนะคะ แบบนี้เลอะง่ายหน่อยนะคะ เลอะโคลนเลอะอะไรก็ต้องทำความสะอาดนะคะ คู่นี้ค่ะ ใส่ในเมืองสบายๆ มี เอ่อ นะคะ มีวัสดุกันความหนาวนะคะ ได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวดีค่ะ ถอดง่ายใส่ง่ายนะคะ อันนี้ก็ สองปีแล้วนะคะ ยัง ยังดีอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้กันลื่นสักเท่าไหร่พื้นมัน แค่ปานกลางนะคะ ถ้าไปในที่ไม่ลื่นมากก็ใช้ได้นะคะ สำหรับ คุณผู้ชายนะคะ รองเท้าของคุณผู้ชายแบบนี้ก็ ก็ทนใช้ได้นะคะ อันนี้ ดูที่พื้นแล้วดีมาก กันลื่นได้ดีปลอดภัยนะคะ เหนือข้อขึ้นมานิดนึงนะคะ ถ้าเราใส่กางเกงหนาแล้วก็ถุงเท้าหนาๆนี่ก็อยู่ได้ค่ะนะคะ อันนี้ก็เหมาะสมนะคะ อาจจะไม่ได้มีตัวอย่างของ ผู้ชายมากนักนะคะ อาจจะไม่มีรองเท้าผู้ชายมากนัก แต่สองคู่นี้นะคะ สองคู่นี้ก็เป็นอะไรที่แบบลุยหิมะเล่น ไปไฮกิ้งในป่าได้นะคะ แล้วก็ใน park ในป่าเล่น ไปใส่เดิน snowshoe ได้นะคะ แล้วก็ ไอซ์สเกตได้สบายๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ หวังว่านะคะ การรีวิวรองเท้าวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่ เตรียมตัวจะมาประเทศที่หนาวมากๆนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้เตรียมซื้อรองเท้า อันนี้ก็จะจะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ หรือคนที่มีอยู่แล้วแล้วคิดหารองเท้าใหม่ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราใช้สะสมประสบการณ์แล้วก็จากการสืบค้นนะคะ ข้อมูลต่างๆมาด้วย ใครที่มีความคิดเห็นแตกต่างนะคะ หรือมีเคล็ดลับดีๆ ช่วยเขียนลงใน คอมเมนต์ด้วยนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ และถ้าการทำวิดีโอนี้คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ขอเพื่อนๆนะคะ ทุกคนที่ชมเนี่ยขอช่วย subscribe และกดไลค์กดแชร์ให้พี่จิเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอดีๆ แบบนี้อีกนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ก็จะมารีวิวในเรื่องของถุงเท้า ถุงมือ แล้วก็หมวกด้วยค่ะ สำหรับหน้าหนาวนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ